ต่อที่ปีจอกันเลยนะคะ สวัสดีปีจอค่ะ ปีจอ เดือนนี้ดวงดีแล้ว เดี๋ยวจะโล่งๆขึ้นนะ ท่านที่ป่วยสุขภาพจะแข็งแรงขึ้น ท่านที่ใจป่วยก็จะโล่งขึ้น ท่านที่กระเป๋าป่วยก็จะดีขึ้น ดวงดีแล้วนะคะ ดวงดี ก็ไม่มีอะไรต้องพูดเนาะ ดวงดีก็โอเค ก็ไปเรื่อยๆ นอนทิศดีไว้ด้วยนะ นอนทิศตะวันออกเฉียงใต้กับใต้ไว้ เดือนนี้ไม่นอนเหนือนะคะ ทิศเหนือเว้น1เดือนค่ะ เดือนนี้ไม่นอนทิศเหนือนะจ๊ะ ทุกนักกษัตริย์เลยค่ะ ท่านใดที่นอนทิศเหนืออยู่หันเลยค่ะ ไม่นอนนะคะ เดือนนี้1เดือนทิศเหนือร้ายมากๆ นอนไปเดี๋ยวไม่สบาย นอนไปเดี๋ยวหายใจไม่ออกนะ อึดอัด หายใจไม่ออก นอนกระแสบกระส่ายแย่เลย แล้วก็ท่านที่ปีจอเป็นชาวทิศตะวันตกก็นอนทิศตกเฉียงเหนือ กับออกเฉียงใต้นะจ๊ะ ใส่สีเฮงของตัวเองไว้ ท่านที่ทราบนะ ท่านที่ไม่ทราบว่าสีเฮงของตัวเอง สีกิ่งสวรรค์ที่เกิดสีอะไร สีตลอดชาตินี้สีอะไร ไม่ทราบก็ต้องใส่สีเสริมก็แล้วกันอ่ะ ใส่สีขาว สีครีม ใส่สีฟ้าอ่อนฟ้าแก่น้ำเงินกรมท่าดำไว้เดือนนี้ เดี๋ยวท่านที่ไม่ทราบสีมงคลตัวเองต้องใส่แบบนี้นะ ท่านที่ทราบใส่สีเฮงของตัวเองไปเลยค่ะ นะคะ ไม่มีอะไรนะ ดวงเริ่มดีแล้ว เดี๋ยววันที่ 15 ขึ้นไป สิ้นเดือนนี้ยิ่งเฮงยิ่งรู้สึกว่าโอ้ โชคดี เลขแห่งชัยชนะด้านการงานการเงินมา ทุกอย่างดีนะคะ ใจสบายใจโล่ง อาที่หงุดหงิดหงุดหงิดก็จะหายไปจากหัวใจสักที ขอให้โชคดีมากๆนะคะ ขอให้สบายใจมากๆค่ะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ โชคดี สวัสดีค่ะ